อาชีพของเราเราต้องให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการที่เขาเนี่ยมีฝันแต่เขามีข้อจำกัด เราจะต้องทลายข้อจำกัดเขาให้ได้ ใน Cash Flow เนี่ยมันจะบอกว่าโครงการเนี่ยมันจะต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ มันจะต้องใช้เงินกู้เท่าไหร่ ถ้าคุณมี ห้าสิบ ล้านเงินกู้ร้อยล้าน คุณจะไปหาเงินกู้จากที่ไหน เพราะนั้นโครงการจะสอนคุณต่อครับ มันก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ที่เป็นปีก่อตั้ง FPM นะครับ การก่อตั้ง FPM นั้นเนี่ย จุดมุ่งหมายตอนต้นเลย เราโฟกัสไปที่การให้บริการ ที่ปรึกษาให้กับโครงการ Real Estate ครับ สาเหตุที่ว่าโฟกัสไปที่โครงการ Real Estate ก็เป็นเพราะว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยผม ทำงานด้านการปล่อยเงินกู้สินเชื่อโครงการอสังหาริมทรัพย์มาโดยตลอดนะครับ ผมก็เลยมีองค์ความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ด้านนี้ เวลาออกมาตั้ง FPM ก็เลยคิดว่างานแรกที่จะทำให้เรามีรายได้นะครับ ทำให้บริษัทเติบโตก็จะต้องเป็นเรื่องของโครงการ Real Estate นะครับ การนี้พอทำ Real Estate ไป ก็เกิดองค์ความรู้นะครับในภาคปฏิบัติเยอะ เราก็เลยคิดว่าการทำโครงการอสังหาริมทรัพย์มันน่าจะมีไอ้ตำราที่จะช่วยให้คนที่ไม่มีโอกาสได้อบรมนะครับ สามารถจะแกะรอยจากตำราแล้วเรียนรัดเพื่อการทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้ เราก็เลยสร้างตำราขึ้นมาเล่มนี้เมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เล่มนี้นะครับ เป็นตำราที่เก่ามากนะครับ เราจำหน่ายไปให้กับสถาบันการเงินนะครับ ธนาคารเกือบทุกแห่ง บริษัทอสังหาริมทรัพย์ บริษัทสถาปนิกนะครับ จำหน่ายไป ห้าพัน เล่มนะครับ ในระยะเวลาสั้นๆนะครับ แค่ประมาณ ห้าถึงหก เดือนเท่านั้นเอง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ FPM ก็เป็นที่รู้จักนะครับรู้จักว่าเราเป็นที่ปรึกษาในการให้คำปรึกษา เรื่อง Real Estate นะครับ มีลูกค้าเยอะแยะมากมายนะครับ นั่นเป็นที่มาของการเกิดขึ้นของหลักสูตรครับ ก็เรามีหลักสูตร Real Estate ของเราเองเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หลังจากที่ตำราเล่มนี้เนี่ยออกมานะครับ แล้วก็มีเสียงเรียกร้องเนี่ยให้เราเนี่ยจัดโครงการอบรม เราก็จัดโครงการอบรมเนี่ยเรื่อง Real Estate เนี่ยมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ หลักสูตรของเราเนี่ยนะครับน่าจะถูกพัฒนาให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ เราก็เลยเอาหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยนะครับเสนอไปที่คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ให้ช่วยพิจารณาว่าจะมีคณาจารย์นะครับ มีองค์ความรู้ของคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะครับมาช่วยพัฒนาไอ้หลักสูตร Real Estate เนี่ยครับเพื่อผู้ประกอบการให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็อนุมัติโครงการความร่วมมือพัฒนาวิชาการกับหลักสูตรอสังหาริมทรัพย์ของ FPM แล้วก็ได้ดำเนินการจัดหลักสูตร CRE นะครับร่วมกันมาตั้งแต่ปีพศ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสอง จนกระทั่งถึงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ รวมแล้วเนี่ยจัดไปทั้งหมด สี่สิบสาม รุ่นครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับโครงการความร่วมมือพัฒนาวิชาการเนี่ยได้สิ้นสุดลงนะครับ FPM ก็ได้นำลิขสิทธิ์หลักสูตรตรงนี้นะครับ กลับมาดำเนินการเอง แล้วก็ตั้งชื่อมันว่า CRE-FPM ครับ ในรุ่นนี้ที่จะมีการจัดเนี่ยนะครับถือเป็นการจัดในรุ่นที่ สี่สิบห้า ครับ นับรุ่นต่อจากของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รุ่นสุดท้ายที่เป็นรุ่นที่ สี่สิบสาม ครับ ตอนนี้เป็นรุ่นที่ สี่สิบห้า ครับ